ทำยังไงถ้าเราโดนเหวี่ยงใส่ ทุกคนต้องยังไงก็ต้องเคยเจออะโดนคนเหวี่ยงใส่อะไม่ว่าจะโดนลูกค้าด่า โดนหัวหน้าด่า หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว แฟนเพื่อน พ่อแม่ หมิงจะบอกว่าหมิงใช้วิธีนี้แล้วมัน work มาก มันดีมาก คืออะไรรู้ไหมคะ ปล่อยเขาไปค่ะทุกคน เฮ้ยจริง คือปล่อยเขาด่าไปเลย ปล่อยให้เขาเหวี่ยง ให้เขาระเบิดอารมณ์ให้เต็มที่ หน้าที่ของเราอย่างเดียวก็คือนิ่ง แล้วก็รับมาแค่สาร สารที่เขาจะสื่อกับเรา เรากรองเอาอารมณ์ออกไปค่ะ เราไม่ต้องรับอารมณ์เขามานะ เขาว่าอะไรเนี่ย ถ้าเราทำผิดเราก็ขอโทษอย่างใจจริงเนาะ ขอโทษค่ะ จะแก้ไขค่ะ อะไรก็ว่าไป ลองคิดดูว่าสมมติตอนเนี้ยคุณกำลังโดนด่าอยู่ใช่ปะ แรงมาก โอ้โห อารมณ์มาเต็ม มีคนที่กำลังรู้สึกไม่ดีอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือคนที่กำลังด่าคุณ คืออารมณ์โมโห อารมณ์โกรธเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ vibration หรือแรงสั่นสะเทือนต่ำมากๆ ซึ่งมันจะทำให้คนที่มีอารมณ์เนี้ยรู้สึกไม่ดี แต่ถ้าคุณไปรับเอาอารมณ์มาด้วยอ่ะ คนที่รู้สึกไม่ดีก็จะเพิ่มขึ้น กลายเป็นสองคนแล้วถูกปะ แล้วมันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเอาอารมณ์เนี้ยไปส่งต่อให้คนอื่น คุณอาจจะกำลังนั่งนอยเพิ่งโดนหัวหน้าด่ามา แล้วเพื่อนเข้ามาคุยด้วย คุณอาจจะเหวี่ยงใส่เพื่อน ทั้งๆที่เพื่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ คุณว่ามัน work ไหมอะ แต่ว่าถ้าคุณไม่รับอารมณ์มา คุณรับแค่เนื้อหา แค่สารที่เขาจะสื่อกับคุณ คุณต้องคิดไว้เสมอว่า อย่ายอมให้ใครเอาความรู้สึกลบๆมาใส่คุณ ไม่มีใครบังคับคุณได้ ถ้าคุณไม่รับ แล้วมันไม่ใช่การ ignore นะทุกคน เพราะว่าเรารับสารเขามาแล้วถูกปะ เราเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อ สิ่งที่เขาจะบอกกับเรา เราแค่ไม่รับอารมณ์แย่ๆมาใส่ตัวเราก็แค่นั้นเอง ลองทำดูค่ะ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้น และถ้าคุณชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะคะ